วันพรุ่งนี้พวกไหนให้ เด็กมาถึงก่อนเวลาก่อน ทำกับข้าวกับข้าวผัด ผัดบะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยวลุงพลต้อนรับก่อนจ้ะ
โอ้โห
เอา <laughs> ให้ลุงพลทำแต่เช้าก่อนหนู
จะพ้นมาเลย
มาแล้วเจ้าค่ะ
เตี๋ยว เรากลัวบักเนี่ยมันจะเข้ามาร่วมวงก๋วยเตี๋ยวอยู่ได้ยินเสียงปิงปองดังทั้งหลายนัดแล้ว วันที่หก วันที่หกเป็นวันอะไร ป๊อบดูปฏิทินนี่ ฉีกออกไปเลย เอายกออกไปเลย วันที่หกเป็นศุกร์ วันที่หกวันศุกร์มีคนเขาจะมาขอกินข้าวเย็น ข้าวเย็นหรือข้าวเช้าวันหลวงพ่อนี
ข้าวเย็นจ้ะ
ข้าวเย็นวันที่หกนะ เจ็ดสิบคน เจ็ดสิบกว่าคน บอก เสียงมันดังไป หลวงปู่มาหรือยัง
มา
มันส่งน้ำส่งเนื้อ
เรียบร้อย
แสงสว่างเป็นไงบู
พอดีแล้วครับ
ไฟใช้ได้
ได้ครับ
เนาะไม่พูดแสง แข่งกับเสียงเขา โอ้ย ไอ้นี่สมบัติเยอะแยะนี่บู เอามันออกไป พอแล้วติดไหมบุญ
ครับ
พ้นไหม
พ้นแล้วครับ
พ้นไหม
พ้นพ้นครับ
พอก็เอานี่ออก เอานี่ออกขยับออกไปให้มันพอดี สมบัติเยอะแยะ วันนี้ฟังข่าวเขารายงานข่าว วันที่ยี่สิบเก้า มีอุบัติเหตุ สามร้อยกว่า ตายไปสามสิบกว่า พศ เขาใช้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เราเพิ่งขีดปฏิทินสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แต่เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้าธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาพูดถึงสองสามครั้งนะ ว่าวันที่ยี่สิบเก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีใหม่ประกาศว่า มีอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก สามร้อยกว่าครั้ง พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ฟังข่าว เอ๊ะ มันอะไร ยี่สิบเก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก มันอะไร แล้วก็ ข่าวมอเตอร์เวย์ พอลงออกจากมอเตอร์เวย์ที่อะไร ที่จะไปโคราช เขาว่าถนนเพชรเกษม เพชรเกษมอยู่โน่น ลุงบู ต้องถามบัณฑิตว่าเพชรเกษมที่โคราชมีไหม <laughs> เขาว่าเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรเกษม แล้วก็ไปนครราชสีมาเขาว่า ลงจากมอเตอร์เวย์ เอ๊ะ เราฟังแล้วมัน เอ๊ะ มันสะดุดว่าเพชรเกษม เพชรเกษมมันจาก จากท่าพระ จากสี่แยกท่าพระไป จนถึงไอ้ จากไอ้อะไร อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ พระเจ้าตาก เพชรเกษม แล้วก็ไปจนถึงใต้สุด อันนั้นเป็นเพชรเกษม ถ้าไปทางแยกซ้ายเข้าไป อยุธยา ไปภาคเหนือขึ้นไปนี้เขาเรียกว่า เอเชีย ถ้าไปจากวิภาวดีไป เลยดอนเมืองไปแล้วก็เขาเรียก พหลโยธิน พหลโยธินไปถึงโคราช ไปถึงสระบุรี ถ้าตรงไปเป็นพหลโยธินไปถึงเพชรบูรณ์ ไปทางนู้นถ้าเลี้ยวขวาขึ้นไปตอนนี้เป็นมิตรภาพ เป็นมิตรภาพไปตลอดจนถึงหนองคาย แต่เขาบอกว่าลงทางมอเตอร์เวย์ ที่ ขามสะแลสอหรืออะไรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าโคราชต่อไป ลงเพชรเกษม มันเป็นแบบเดียวกันกับปีห้าสี่ เขารายงานข่าว ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมที่ดอนเมืองเขารายงานข่าวว่า น้ำท่วมอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงเทพ จะระบายลงแม่น้ำนครชัยศรี ส่วนน้ำท่วมอยู่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ เขาจะระบายลงแม่น้ำบางปะกง อันนี้เขารายงานเมื่อวันที่สิบสามตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราฟังตอนเช้าก่อนที่เราจะลงไป พอมันออกพรรษาวันที่สิบสองวันที่สิบสามเราลง เสร็จแล้วเราก็ถึงลงไปแล้วเราก็เอาแม่ครัวลงไปด้วย ปีห้าสี่ พอเขารายงานข่าวแบบนี้ กูเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยกูจะไปทางไหนวะ เพราะว่าน้ำท่วมอยู่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพเขาจะไปลงในแม่น้ำบางปะกง เขาพูด แล้วส่วนแม่น้ำไอ้น้ำมันท่วมอยู่ทางตะวันออกของกรุงเทพ เขาจะเอามาลงแม่น้ำนครชัยศรีเขาว่าเขารายงานข่าวว่า อันนี้เขารายงานข่าวว่า ขึ้นมอเตอร์เวย์ที่ ปากช่องไปแล้วก็ไปลง ขึ้นมอเตอร์เวย์ที่หนองสลาย แล้วก็ไปลงที่ ขามทะเลสอเลี้ยวขวาเข้านครราชลงเพชรเกษมเพราะว่า แล้วก็เลี้ยวขวาเข้านครราชสีมา ขึ้นไปอีสานเหนือก็ได้ไปนครราชสีมาก็ได้เขาว่าอย่างนี้เขารายงาน แล้วเขาก็รายงานว่าวันแรกของ วันแรกของไอ้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามร้อยกว่าครั้ง มีคนตายสามสิบกว่าบาดเจ็บอีกเท่าไหร่ บาดเจ็บสามร้อยกว่า จะตายสามสิบกว่า เขารายงานว่าอย่างนั้น ฟังแล้วมันก็ เขานับพศนี่เขานับเอาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อืม นี่เมืองไทย คนที่เป็นชาวพุทธก็ดีไม่ใช่ชาวพุทธก็ดี หรือคนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ส่วนมากภาษานี่ต้องเอามาแปลกันอีกทีหนึ่ง เราทำความเพียรมันถึงไม่ได้ผล คำว่าตั้งใจ แต่ภาษาพระท่านใช้คำว่าปรณา ปรณาตัวเองว่าจะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ เริ่ม เริ่มปรณาตัวเองตั้งแต่พอรู้ภาวะเดียงสามา ก็ปรณาตัวเองว่าจะทำความดีเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อศักดิ์ศรีของครอบครัว เพื่อศักดิ์ศรีของวงศาคณาญาติ ได้ปรณาตัวเองไว้ ในภาษาปัจจุบันที่ใช้กันคำว่าตั้งใจ ภาษาพระใช้หลายอย่าง คำว่าปรณา หรือว่าตั้งเจตนา เจตนาเป็นองค์ของความบริสุทธิ์ ที่ว่าเจตนาหังภิกขเว วิสุทธิยา เจตนาเกิดเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา เพราะความตั้งใจเจตนา มันมีหลายประโยค ที่ใช้ในภาษาคำพระ แต่คนทั่วไปก็ใช้คำว่าตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำความเพียร ตั้งใจที่จะรักษาศีล ตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม ให้สมควรกับธรรม เป็นความตั้งใจ ฉะนั้นวิธีการคิด เราถึงมาเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้ยาก เพราะแม้แต่คำพูด อย่างขึ้นมอเตอร์เวย์ไป มอเตอร์เวย์สายใหม่ที่เขาเปิดตั้งแต่หนองสาหร่ายไปถึงขามทะเลสอ เขาว่าลงแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรเกษมแล้วก็ไปโคราชเขา ถ้าลงเลี้ยวขวาไปเพชรเกษมนี่มันก็ ถนนเพชรเกษมมันอยู่ตั้งแต่ พระรูปทรงม้าของรัชกาลที่ ของพระเจ้ากรุงธน ไปจนถึงใต้สุด ถนน อันนั้นก็เรียกเพชรเกษม ตั้งแต่ทางรถไฟข้ามทางรถไฟไป อันนั้นไปทางตะวันออกนั้นเขาเรียกสุขุมวิท สุขุมวิทสายเก่าสายใหม่นะ เราก็พอ ถ้าอย่างนี้เราก็แย่เดินทาง ไปถึงนู่นแล้วก็ยังเป็นเพชรเกษมอยู่อีก ในการเดินทางในความเข้าใจ อย่างวิธีการพูดว่า วันแรกของวัน อุบัติเหตุ วันรณรงค์อุบัติเหตุวันแรก วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันเป็นวันแรก วันแรกที่รณรงค์ แต่มันยังเป็นปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า อยู่ มันยังไม่เป็น หกสิบหก เพราะมันเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ภาษา ที่จะใช้เนี่ยมันบางอย่างมัน ก็ เรามัน คนคิดช้า มันก็เลยไม่เข้าใจ ในภาษาที่พูด อย่างปีห้าสี่ ที่น้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมวัดป่ามณีการ รอบวัดป่ามณีการ เราฟังข่าวตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลา แล้วเป็นวันที่เราจะลงไปกรุงเทพ เราก็ถึงเข้าใจเลยว่า ยังไงก็ต้องท่วมแน่นอน เราถึงสั่ง ทรายพ่วงมา ยี่สิบ พ่วง มันเอาเข้ามาได้แค่ สิบสาม พ่วง สุดท้ายมันทรายไม่พอ พอทรายไม่พอเราก็เลยต้องเอาทรายอยู่ข้างศาลาใหญ่ มาป้องกันน้ำท่วมปีนั้นมันถึงเอาอยู่ได้ พอเขาพูดว่าน้ำท่วมฝั่งตะวันตก แล้วจะระบายลงแม่น้ำบางปะกง ถ้าน้ำท่วมอยู่ฝั่งตะวันออกกรุงเทพ เขาจะระบายลงนครชัยศรี คำพูด แล้วเราจะเข้าใจความหมายยังไง เราก็เห็นว่าแม่น้ำนครชัยศรี มันอยู่ฝั่งตะวันตก ของกรุงเทพ ถ้าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันอยู่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ แต่จะให้น้ำมันฝั่งตะวันออกมาลงแม่น้ำนครชัยศรี มันเข้าใจความหมายยังไง เราไม่ใช่เป็นคนที่สติเลื่อนลอย ฟังแล้วเราจำ แล้วเราก็จำฝังใจเลยว่ายังไงน้ำท่วมแน่นอนปีนี้ เราถึงได้เตรียมคนลงไปเตรียมพระเณรลงไปสั่งของมา เราถึงป้องกันน้ำท่วมไม่ให้น้ำท่วมวัดป่ามณีการได้ เพราะเราฟังจากคำพูดอันนั้น สุดท้ายมาเราบอกว่าน้ำจะมาถึงวัดป่ามณีการตรงหน้าประตูศาลา ทางเข้าวัดป่ามณีการเนี่ยน้ำจะมาถึงไม่น้อยกว่าห้าสิบเซน เราคาดการณ์มันได้ขนาดนั้น แต่เวลามาจริงๆสี่สิบสองเซน มาถึงประตูวัด ทางเข้าทางขึ้นวัด ตรงประตูน้ำมาสี่สิบสองเซนเรายังขีดไว้อยู่เลย เรายังเขียนไว้อยู่ทุกวันนี้ นี่คือ การเตรียมการสำหรับที่จะดำเนินการในชีวิตของเรา เราจะต้องหาข้อสรุป อะไรคืออะไร พระเจ้าบอกว่า ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลมันเป็นยังไง สมาธิมันเป็นยังไง ปัญญามันเป็นยังไง ถ้าหากเราเข้าใจคำว่าศีล หรือสมาธิ หรือว่าปัญญา ถ้าเราเข้าใจว่าคำว่าศีลเป็นยังไง คือการสังรวมกาย สังรวมวาจา สังรวมใจ สังรวมยังไงถึงเรียกว่าสังรวม จิตใจเพ่นพ่านหมายถึงยังไง ถ้าเราเข้าใจในความคำว่าสังรวม มันไม่น่าจะมีความผิดพลาดในการปฏิบัติ ขั้นต่อไป สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ ปัญญาคือความรอบรู้กับสรรพสิ่งต่างๆ เราได้ยินอะไรมาแล้ว เราต้องคิดว่ามันคืออะไร หมายความว่ายังไง อย่างโคราช มันเป็นถนนมิตรภาพ แต่เขาบอกว่าเพชรเกษม เลี้ยวขวาเข้าเพชรเกษม ไปโคราช มันเราไม่เข้าใจ ถนนเพชรเกษมมันมีอยู่ในถนนทางภาคอีสาน มันไม่น่าจะมี นี่คือความหมาย คำพูดเป็นประโยคของความหมาย และความเข้าใจ เราจะเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่เส้นทางจะดับทุกข์ เราจะต้องมาเข้าใจคำว่า เหตุให้เกิดทุกข์เส้นทางจะดับทุกข์ คือมรรค มรรคคือการทำให้มากเจริญให้ยิ่ง ในเวลาที่เรายังมีอยู่ชีวิตที่เราเหลืออยู่ มันจะทันหรือไม่ทัน ถ้าเรายังมามัว ไม่หาทางที่จะต้องจัดการกับตัวเอง ให้จิตเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าจริงๆ ถ้าเรายังไม่เข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าจริงๆ มันก็ตกอบายภูมิอย่างเดียว เรายังต้องการที่จะท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะอยู่อีกเหรอ ถามตัวเองดู ฉะนั้นความตั้งใจปีที่ปัจจุบันเนี่ย มันจะหมดไปในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ปีทั้งปีที่ผ่านมา ความตั้งใจของเราประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ในความตั้งใจ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเราสมมุติว่าการค้าขาย เราลงทุนไปร้อยหนึ่ง ตลอดทั้งปี เราได้เงินกลับมาแค่เก้าสิบบาท อันนี้ก็คือขาดทุน หรือตลอดทั้งปี เราได้เงินกลับมาคือร้อยบาท อันนี้คือเสมอตัว ถึงเสมอตัวก็ยังขาดทุน เพราะค่าแรงของเราอยู่ไหน ไม่มีค่าแรง ถึงเสมอตัวนั้นก็ยังขาดทุนอยู่ หรือได้มาร้อยสิบบาท เออ นี่มีกำไรนิดหน่อย แต่ก็ยังขาดทุนค่าแรง หรือได้มาเป็นสองร้อยบาท สามร้อยบาทเนี่ย เออ นั้นมีกำไร แล้วมีค่าแรงของเรา มีค่าใช้จ่ายของเราพอที่จะอยู่ได้ในปีต่อไป ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าก็เหมือนกัน ในความตั้งใจ ในเมื่อเราตั้งใจลงไปแล้วเนี่ย อย่างทุกวันนี้ ทุกอย่าง มันประจักษ์ ชัดเจนในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ประกาศก้องอยู่ตลอดเวลา อย่างเรื่องภัยพิบัติ เรื่องโรคโรคาพยาธิ เรื่องอุบัติเหตุต่างๆ อุบัติเหตุจากโรคาพยาธิต่างๆพวกนี้เขาเรียกว่าอุปฆาต คือเกิดเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา เราเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ถ้าหากเราเตรียมตัวไม่พร้อมนี่นะ ถ้าเกิดโรคปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา จะไปไหนล่ะ มันก็กลับไปอบายภูมิสี่ แต่ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมแล้วในชั่วขณะจิตหนึ่ง เราสามารถทำงานในด้านสมาธิภาวนาของเรา เดินฌานหรือเดินมรรคของเรา เป็นไปกับข้อปฏิบัติต่างๆเป็นไปตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้า มันแค่ในชั่วขณะจิตเดียว มันสามารถที่จะ ทำลาย ข้ามวัฏฏะได้ เพราะเราไม่ติดใจในเรื่องการท่องเที่ยวของสัตว์โลก ไม่ติดใจในภพภูมิต่างๆที่เราจะมาท่องเที่ยวอีก เห็นว่ามันเป็นทุกข์ เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เห็นการท่องเที่ยวนี่เป็นภัยอันใหญ่หลวง เพราะภัยของการท่องเที่ยวเป็นภัยอันใหญ่หลวง ฉะนั้นพวกเรา จะต้องเห็นภัยของวัฏฏะอันนี้เป็นภัยอันใหญ่หลวงสำหรับชีวิตของเรา เมื่อมันมีภัยอันใหญ่หลวงสำหรับชีวิตของเรา เราจะมาเนินช้าหรือเราจะมา ไม่เข้าใจ ในข้อปฏิบัติต่างๆเรายังจะต้องมาศึกษาเรายังจะต้องมาอย่างโน้นอย่างนี้ มีข้อแม้สารพัดข้อแม้ มันทันเหรือกับเวลาที่ชีวิตมันจะสิ้นสุดเดี๋ยวนี้อย่างนั้น คือเกิดอุปฆาตขึ้นมา ด้วยโลกปัจจุบันทันด่วนฟุบไปเลย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเราไว้เราไม่ได้ฝึกซ้อมตัวเองไว้ เหมือนกับคนไม่เคยวิ่ง แค่เดินในเร็วนี้ก็หอบแล้วนะ แต่ถ้าคนที่เคยวิ่งอยู่เป็นประจำ เขาจะไม่หอบ แต่นี่คนที่ไม่เคยวิ่งลองไปวิ่งดู แค่เดินเร็วๆก็จะหอบแล้วหายใจไม่ทันแล้วนะ จิตของเราที่ไม่ได้ฝึกหัดอบรมตัวเองดีไว้ เมื่อถึงเวลา ที่จะจุติภพจริงๆเอาตัวไม่อยู่ พอเอาตัวไม่อยู่แล้วบัดนี้ก็มาโวยวาย พอโรคาพยาธิมันกำเริบขึ้นมากำเริบขึ้นมาแบบนี้ก็มาโวยวายว่า เราก็อุตส่าห์ทำบุญสุนทานมามากมาย เราอุตส่าห์มารักษาศีลมาภาวนามากมาย เราทำทานมาก็มากมาย เราบวชเราก็บวชเราทำอะไรเราก็ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ทำตั้งแต่ชื่อ ทำตั้งแต่ สัญลักษณ์ แต่ตัวใจมันไม่ได้ทำด้วย วันนี้เราจะต้องมาเรื่องของใจ ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องสัญลักษณ์แค่นั้น เราจะต้องมาพูดเรื่องของใจ เมื่อถึงคราวที่จะจุติภพ ที่เรียกว่าการจากไป หรือการเคลื่อนไป ภาษา พระเขาเรียกว่าจุติ คำว่าจุติคือการเคลื่อนไป เราจะเคลื่อนจากภพนี้ไปภพโน้น เคลื่อนจากภพโน้นไปภพโน้น เหมือนกับเราเคลื่อนมา เราเชื่อมั่นในตัวของเราว่าเราเคลื่อนลงมาจากเทวโลก จากสวรรค์ มาเกิดในมนุษย์ แล้วเราจะเคลื่อนออกจากมนุษย์ไป เราจะไปเทวโลกพรหมโลกหรือจะไปนิพพาน เส้นทางที่เราจะไป เส้นทางที่เราจะไป ถ้าเราไปฝ่ายสูงไม่ได้มันก็ต้องกลับไปฝ่ายต่ำคืออบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่ก็มีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์นรกมีสัตว์เดรัจฉานนะ แต่ถ้าหากเราฝึกหัดอบรมตัวเองมาดีแล้ว ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรียกว่าอัตถิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ความงาม บริบูรณ์ไปด้วยศีล ความงามในทั้งท่ามกลางบริบูรณ์ไปด้วยสมาธิ ความงามในที่สุดเรียกว่าบริบูรณ์ไปด้วยปัญญา หมายความว่ายังไงคือเรารอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย เห็นว่ามันเป็นทุกข์ทั้งหมด ในโลกนี้มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาของมัน ไม่ว่าเราจะเกิดในภพไหนภูมิไหนก็ตามมีแต่ภพทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีว่าภพไหนที่จะมีความสุข เพราะมีความเคลื่อน เทวโลกพอหมดอายุก็ต้องจุติจากเทวโลกลงมา อาจจะไปอบายภูมิก็ได้ หรือมาเกิดเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์อาจจะเป็นมนุษย์ ตกอยู่ในป่าในดอยก็ได้ มาเกิดเป็นมนุษย์ในบ้านในเมืองก็จริงอยู่ แต่ ไม่มีการศึกษาเล่าเรียนไม่มีอาชีพไม่มีอะไรต่างๆมากมาย ดูที่คนที่เกิดขึ้นมาในโลก มีความเสมอกันที่ไหน เราได้วันเวลามาเหมือนกัน ปีหนึ่งก็คือสามร้อยหกสิบห้าวันเหมือนกัน วันหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน คืนหนึ่งก็สิบสองชั่วโมงเหมือนกัน เรามีของที่มันพร้อมได้เท่ากัน แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างกันบัด ก็คือความตั้งใจ ความสามารถทางใจ จะมีความแตกต่างกันขึ้นมาละบัด ความสามารถทางใจนี่มันจะมาอีก พื้นเพของเก่าที่เรียกว่า สันนิวาส เป็นของเก่าที่เคยทำมาแต่ปางก่อน พอเราเคยทำมาแล้วแต่ปางก่อน เราสะสมมามากมาย เราเชื่อในตัวของเราว่าเราเคยสะสมบุญกุศลมาแล้วมากมาย เราเชื่อมั่นในตัวของเราว่าเราเคย ปฏิบัติ เคยรักษาศีลเคยภาวนาเคย